แก้มญาณิศาและริชวิชญพงศ์พระนางจากละครเรื่องพยัคฆ์ยี่เก ผลงานจากค่ายโคลิเซียม ซึ่งริชต้องรับบทเป็นบุญเอก หัวหน้าคณะลิเก และเป็นนักมวย และก็เป็นนักมวย ส่วนนางเอกแก้มรับบทเป็นตำรวจสายห้าวที่ถูกส่งมาอยู่ในคณะลิเก มีภารกิจต้องตามหาเพชรที่หายไป ซึ่งละครเรื่องนี้มีครบทุกรส บู๊ comedy ลิเก และดราม่า ซึ่งทั้งคู่ไม่มีพื้นฐานในการเล่นลิเกเลย ทางค่ายก็ติวเข้มจัดครูมาสอนและทำเวิร์กช็อปอยู่หลายเดือน ก็ทำให้เล่นได้และสนิทสนมกันมากขึ้นครับ
ริทรับบทเป็นบุญเอกครับ เป็นหัวหน้าคณะลิเกครับ แล้วก็เป็นนักมวยด้วยครับ
ค่ะส่วนแก้มเป็นตำรวจค่ะ แต่เราเนี่ยมีนิสัยแบบดื้อๆห้าวๆหน่อย ก็เลยถูกส่งมาที่อำเภอชายแดน แล้วเราก็จะมาเจอกับคณะลิเกนี้ แล้วก็มีเรื่องก็คือต้องตามหาเพชรที่หายไป ซึ่งเราก็จะได้แบบเจอกันบ่อยๆ แล้วก็สืบหาไปเรื่อยๆว่าใครเป็นคนขโมยเพชรไปค่ะทุกรสค่ะทั้งเอ่อบู๊เนาะแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็มี comedy มีการแสดงลิเกที่จะได้เห็นกันค่ะ แล้วก็เอ่อดราม่านิดนึง
ผมไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเลยครับ ไม่มีเลยครับ ก็ได้ที่นี่ครับสอน เรื่องนี้มีบู๊ด้วยนะฮะ ครั้งแรกของผม เรื่องแรกของผมครบทุกรสเลยครับ ท้าทายมาก
โอ้โหลิเกครั้งแรกเลยค่ะ ยังไม่เคยร้องไม่เคยรำอะไรเลย มาฝึกพร้อมกันกับลิสเลย ค่ะก็โชคดีที่เราได้เวิร์กช็อปกันหลายเดือนเลย ก็ทำให้แบบตั้งแต่แรกๆมันทำให้แบบพัฒนาขึ้น แล้วก็เอ่อสนิทกันมากขึ้น แล้วก็โชคดีที่ได้ทางเอ่อน้องๆ Workpoint นะคะแล้วไมค์ทองคำอะไรอย่างงี้แล้วก็เอ่อมาช่วยสอนในเรื่องการร้องให้เราการรำก็ได้คุณพ่อของน้องซันค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องบู๊เนี่ยเอ่อแก้มเคยเล่นกับค่ายนี้มาอยู่แล้วเรื่องเอ่อก็อากอนอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากฝังให้ช่วยดูแล
ฝากให้แฟนๆติดตามพยัคฆ์ยี่เก ทางช่องเจ็ดสี รับรองว่าสนุกครบรสครับ